อ่ะพอกระจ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 ะอ่ะอีกคนนึงเดี๋ยวก่อนครบยังอ่ะเดี๋ยวก่อนหนูมาลูกเอาให้ตรงเอาให้ตรงผู้ใหญ่ใจดี เอาให้ตรง
อันนี้แหละที่ก๊อปมาเพิ่มแล้วได้อะ
เป็น เอาพี่กับเด็กอ่อนอ่ะเป็นผู้ใหญ่ใจดีอ่ะอ่ะตรงตรงกับพี่เขาตรงกับผู้ใหญ่ใจดี
เขามีนักเรียนสิบ เราไม่รู้ถ้ารู้เนี่ยเดี๋ยวหาให้
อ่ะตรงตรงไหมอ่ะตรงไหมอ้าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีลูก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณครูเก็บซองด้วยนะ คุณครูเก็บซองด้วยนะคะ ได้ได้อ่ะหนูหนูเก็บเก็บซองใส่ใส่ซอง อ่ะเก็บซอง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนด้วยนะลูกนะ
อ้าวไปครับ
อ่าไปลูกไปอ่าไปด้านนู้นนะอ่าโรงเรียนต่อไป เอามัธยมไว้
ต่อไปนะครับ
เอาโรงเรียนมัธยม
เป็นบ้านบางกะปิ
หนูจำที่นั่งตัวเองได้นะ
แล้วก็เทพลีลา แล้วก็ไขสีโรงเรียนละ
เด็กเด็กให้ครูเก็บ
อ่าโรงเรียนละหนึ่งคนใช่ไหมอ่าเทพเทพเทพลีลามันโรงเรียนมัธยมนะ
เทพลีลามีคนเดียวเนี่ย
อ่าเทพลีลาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหนูขอเคลียร์เด็กหนูก่อนเทพลีลาอ่ะคุณพ่อพาเด็กมา
มีคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ กรณี เทพลีลามัธยมบ้านบางกะปิ
มีคนเดียวอ่ะ
อ่ะมา เดี๋ยวก่อนหนูเคลียร์เด็กแป๊บหนึ่งเด็กหนูไม่ไม่ไม่ไอ้นั่นจ้ะจ้ะมาอ่ะมาลูกมามาตรงนี้นะเด็กอ่ะหนูตรงนี้นะคะอ่ะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ อันนี้มัธยมลูก
ลีลา
มัธยมอ่ะมัธยมเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอ
เออนี่มัธยม
อ่ะมา ในในใน
แล้วทีนี้
มัธยมบ้านบาง
ไม่มี
มัธยมบ้านบางนี่ไงนี่ไงบ้านบางนี่ไง
บ้านบางก็นี่บ้านบางหนึ่งคน
ไม่ไม่บ้านบางหนึ่งคน
หนึ่งคนเท่าเดิมบ้านบางหนึ่งคน
เดี๋ยวกันขออนุญาตนะ กรณีพิเศษสำหรับเด็ก
แล้วไขสีหนึ่งคน
อ่ะเดี๋ยวกันนะคะ
ดูว่าเงินครบหรือเปล่า
ใช่ใช่
ไม่ใช่เดี๋ยวเป็นสามพัน อ่า เข้าใจเข้าใจ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะลูกนะ
แล้วไขสี
เอา
แสดงว่าสองคนเนี่ยเรียนมัธยม
ให้ป้านะ เข้าใจนะ
คนนั้นมสี่คนนี้มหนึ่ง
นะ เพราะว่าลายของป้าละ
อืม อันนี้อยู่ในกลุ่มอินซูลินนะเปล่าคนเนี้ย
เอออันนี้มอไหนลูก
เพราะว่าบ้านบอกไม่บ้านบางกะปิไม่ได้ลง
ไขสี
ไม่เขาไม่ได้ลงบ้านบางกะปิ
ไขสีไขสีลูกมา น้องมาลูกมาไขสีนะลูกนะ อ่ะแล้วโรงเรียนไหนดีคะ ขออนุญาตนิดนึงพอดีว่า ไม่บ้านบางกะปิหนอ่าหนุ่มมาลูกมาลูกลูกหนูเองนะลูกหนูเองนะอะอันนี้เป็นเบาหวานอะมีอีกไหมหมดแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบรรดาท่านท่านยืนก่อน อะเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นๆลูกใจเย็นๆอ่าเด็กเด็กบางกะปิ
คนนี้ใครคะบ้านบางกะปิ
เด็กเด็กน้องน้องที่ป่วยนะคะ
และนี่
ที่เป็นเบาหวานค่ะ
และนี่ คนนี้
ใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนตื่นเต้นสองสามเอ้ยสองคนเนี้ย
คนนี้โรงเรียนโรงเรียนอะไรคะไคศรี
ไขสี ค่ะ อันนี้อันนี้น้องเขาเป็นทั้งสองคนเนี้ยเป็น DM นะคะ
อืม และน้องคนนี้บ้านบางกะปิ
อ่า มัธยมบ้านบางค่ะ อันนี้มัธยม
และน้องคนนั้น
อันนี้มัธยมอ่าเทพเทพลีลา
โอเค
อะอ่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเลยลูกเอาสวัสดีขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะแล้วเอาตังค์ไปให้แม่นะลูกนะ อ่าถือไปให้แม่นะคะ อะมาด้านนี้มาลูกช้านิดนึงอะอะลูกไปอะอะเอาเอาตังค์ไปให้พ่อไปค่ะค่ะ ในในลำดับต่อไปนะคะ เรานักเรียนจะมาได้ส่วนหนึ่งก็จากบรรดาคุณครูนะคะเรียนเรียนเรียนเชิญท่านผอเลยค่ะ ตามทีมเลยค่ะผอวัดศรีเลยค่ะผอโรงเรียนสุเหร่าหัวหมากน้อยโรงเรียนไขศรีนะคะไขศรีปราโมทเรียนเชิญเลยค่ะ
เซอร์ไพรส์
แล้วก็ผู้ช่วยต่างๆคุณครูทุกคนเลยค่ะเรียงเลยค่ะ
เราไม่ได้บอกเราจะแจกครูแต่เราหาเงินกันได้เยอะอ่า
เจน
ครูเลยได้อานิสงส์
เชิญเลยค่ะ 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 คุณครูขาเชิญเลยค่ะ ด้านหน้าค่ะ
ครูเซอร์ไพรส์
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เป็นประวัติการณ์นะคะ เป็นประวัติการณ์ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ งง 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 งงเลยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
ผอรวยแล้วผอไม่ต้องเอานะ
อ่าคุณครูด้วย อ่าเรียนเชิญเลยค่ะ เดี๋ยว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 ค่ะเห็นไหมบอกแล้วว่าว่าให้ทำกับคุณครูเยอะไงใช่ไหมใช่ไหมเขาให้ใช่ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ได้ตอนนี้
ครูสิบเอ็ดคน
ค่ะ
ครูได้คนละห้าร้อยก็โอเคนะ
ค่ะเห็นไหมคะ นะเราเราเห็นค่ะค่ะค่ะคือทุกคน.
ได้ได้มีมีคุณครูคนไหนที่ยังไม่นั่นบ้างคะ มีไหมคะ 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 มีคุณครูคนไหนที่ยังไม่ได้มีไหมคะ อ่า มีไหม มีคนไหนโอเคครบแล้วนะคะ แล้วคราวนี้ลำดับต่อไปมันมีของขวัญเนี่ยเราจะยังไงเอ่ยบรรดาของขวัญเนี่ย เราจะแจกอ่ะหนูถือตามแจกให้ท่านท่านแจก ในส่วนของของขวัญอ่ะได้.